สิออก YouTube
สวัสดีค่ะมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้จะมาแนะนำน้องสาวจ้ามื้อนี้เด้อ มีน้องมาอยู่ด้วยสาวสีจ้า
จ้าสาวสมศรีมากินลาบเนาะ
เห็นอยู่บ่นอเออเห็นอยู่เนาะเห็นอยู่ กินเลยจ้ะข้าวเหนียวห่อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ
ปาดลาบไก่ว่าซาน
ก่อนกินข้าวก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้
มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้อง
อ
อันนี้ก็คือผัก
อันนี้แจวค่ะ
แจ่วบ้านเฮาหมักพริกดิบ
แซ่บมามามาเด้อพ่อบ้านเพิ่น ให้กินก่อนเพิ่นว่า อืม
กินอะไรกินให้แซ่บ โอ้เป็นเฮ็ดแนวนี้เลย
ลาบไก่ ข้าวเหนียวห่อนๆ เรียกข้าวเหนียว
แซ่บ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  อืม
อืมลาบบ้านเราแซ่บเลย
ใส่บวงเลย
ตักเลย บ่ได้ออกคลิปกินข้าวนานแล้วพี่น้อง มันนี่จัดซะเลย <laughs> หน้าเราสีขาวขาว
เราสีขายครีมด้วยได้หนอขาวเนาะ
อืม ครีมยังก็ บอกพี่น้องเพื่อนเด้อ
ครีม เอ็ม เก้า จ้า
ผักก็มาเป็นถาดเด้อพี่น้องเด้อผักบ้านเราเอง
ที่เขา
กระโดดน้ำจ้ะ
อืมเฮ้ยเราบริกินลาบไก่แซ่บแต่ว่า อืม
เข้ามาได้ลูกจ้ะ ไม่เห็นเธอหรอก เห็นแต่แขนลูกยาวๆเลยจ้ะลูกไม่อยากออกกล้องลูกขี้อาย เข้ามาใกล้ๆ บ่เห็นเจ้าหรอก ลูกยันกล้อง
อืมกินเจียวกัน คลิปเจ้าดังแน่ๆคอยเขานำ
กลับจ้ะ แซ่บแห้งมื้อนี้ ดูว่าเป็นเพออยากกินข้าวบุญนะ จักโมงเลยตอนนี้
โอ้
สิบโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย
ผักถั่วแซ่บแซ่บ
มะคั่วกับปลูกเองในสวนพี่น้อง คนสิว่าแล้ว สาวอันนี้หิวมาใช้
บ่เห็นเด้อจ้า น้ำต้มไก่อยู่ข้างล่างเลยจ้ะ
กินข้าวเด้อจ้า
โต๊ะเต็มพอดี ก็เลยไว้ด้านล่าง
นั่งลงนั่งรถ
นั่งกันนู่นเลยไหม
เออเออได้ได้ไว้เนี่ยไว้เนี่ยสองน้ำ ไหนก็ได้
อีกแล้วบ่
น้ำต้ม บ่วงครบกันแล้วบอก
อืม
เจ้าซีบ่มีขากล่อง
เออเอากล้องลองไหมไงกันมันหรอบอก อยู่หลังกล้องอะไรหรอค่อยอ้าว
น้องสาว
นี่น่ะ
อืมอืมเออโชคแล้วบ่วงค่อย
นี่ไง วงใหญ่เจ้า
สาว น้องสาวว่ากินอีกกระบอกนี่เด่น
เมื่อวานออกกล้องมาเลยกินให้น้องออกกล้องกับพ่อแล้วมัน
มามาแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า
เอาหลับไก่
โอ้มันเป็นยัง
แซ่บเลยหลับไก่ ผักดู เจียวจ้าพอบาน
อืมอืมอืม
พอบานเพิ่นมากินจำเจียว เอาเก็บไว้ปันได ผักก็กินเยอะๆ
บ่วงเลย อืม
ประกาศตดแซ่บ
แซ่บบอกลูก
ชามตะวันอยากรู้ว่าแซ่บไม่แซ่บ
ตัดตดนะ
คอยกินแซ่บแซ่บคอยกิน
ชดเลยชดเลยกินให้หมด
อืมตักกินเนอะ
คลิปเจ้าดังก็ออกมา เบิ่งคอยกิน
อืม
คลิปเจ้าดังเลยเนาะ
<laughs> อิ๊วดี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 
มาเด้อกินข้าวพี่น้องคอยนั่งกินข้าวอยู่
สาวสีมันขายครีมเด้อพี่น้องเด้อ เอ็มเก่าเอ็มเก่าจ้า
อือหือ
กินเลย
เต็มที่เต็มที่
จุใจไปเลย
กินให้แซ่บ
อืม
ครับพี่มอน
น้ำซุปอยู่ด้านล่าง
เพชรถึงลูก
ปัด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 
มีคนคิดหอดอยู่
พอยังกล่องเจ้า
อืมอืมอืมกล้องก่อน
กล่องเจ้าพอยัง โอ้ย ทางไหนมีแต่กล้องไว้
ทางนี้จะจบเลยล่ะ เบิดบ่มีคนเบิ่ง อ่าน กินตอนนี้บ่เนาะอ่า ยิ่งกินยิ่งแซ่บ นะใหญ่ออกใหญ่ออกมา
สดน้ำอยู่นั่นแหละ
อืมพื้นที่บ่พอ ตกใหญ่พี่น้องอืม
หน่อยไปหน่อยนึง
อืม ลมพัดยันลมหนาวเด้อพี่น้องเด้อหนาวแล้วฝนตกพี่น้อง
อุ้ยลมเย็นขนาดเลย
อืม วางเบงวางเบงช่วงนั้น
ฝากติดตามสาวสีหน่อยเด้อทุกคน
อืม
ช่องยังบอกแล้วบอกคนเนี่ย
สาวสีบริเล่น YouTube เล่นแต่ TikTok จ้าสมศรีแสนสุขจ้ะ
ผ่านนะ
แม่ค้าออนไลน์ขายครีม เอ็ม เก้า จ้า
อืม ผ่อนเลย
ฮ้อน
บางทีเนี่ยลมพัดเป็นจังหวะนะเป็นบางครั้งบางคราว อิ่มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะขอคำสุดท้ายเด้อ
อยู่ตัวละ
<laughs> บ่อิ่มได้ยังไงหมดอ่ะ ไปจักได้นะสมมันเหลือ
อ๋อ
อืมจับอืมอืมจับข้างครับอืม บอก โอเคค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ขอจบคลิปพอเพียงเท่านี้เด้ออิ่มแล้วจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามของเพื่อนๆทุกคนจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในด้วยจ้าสวัสดีจ้า
อิ่มแล้ว